สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนในการเข้าร่วมการแข่งขันคณิตคิดเร็วที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
คือส่วนตัวแล้วเนี่ยหนูเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจในวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วค่ะ พอได้เห็นว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์จะจัดการแข่งขันคณิตคิดเลขเร็วเพื่อหาตัวแทนไปแข่งขันต่อในระดับนานาชาติที่ประเทศมาเลเซีย หนูก็เลยเกิดความสนใจแล้วก็อยากที่จะลองเข้าทดสอบดูค่ะเผื่อว่าหนูเนี่ยจะได้มีโอกาสไปแข่งขันต่อในระดับนานาชาติบ้าง แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วหนูเป็นคนที่คิดเลขอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะช้าอยู่แล้ว ถ้าหากว่าหนูได้ไปมันก็จะเหมือนว่าหนูได้พัฒนาในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดไปในตัวด้วยค่ะ
ทาง The Genius ได้ส่งแนวโจทย์มาให้พวกเราลองฝึกทำ และพวกเราก็ฝึกทำด้วยกันทุกวันที่โรงเรียนวันละ 2-3 ชุดก่อนไปแข่งที่ประเทศมาเลเซีย แล้วพอเดินทางไปถึงที่ประเทศมาเลเซีย พวกเราก็ได้ฝึกทำอีกหลายชุดจนถึงวันแข่งจริงค่ะ
ก็ก่อนแข่งขันหนูก็กดดันนิดหน่อยค่ะว่าจะทำได้ไหม ตอนแข่งขันก็มีกดดันบ้าง ก็กลัวทำไม่ทันบ้างค่ะ เพราะว่า ดูเวลาทีไรเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ตอนประกาศผลก็ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหรียญทองด้วยค่ะ
ตอนประกาศรางวัลนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ รู้สึกคุ้มค่ากับการที่เราฝึกซ้อมมาค่ะ ก็ต้องขอบคุณโรงเรียนแล้วก็ขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนประกาศรางวัลเนี่ยก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ได้รางวัลด้วยค่ะ
หนูรู้สึกประทับใจมากค่ะ ที่ได้รางวัลนี้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสไปแข่งขันคณิตคิดเร็วที่ประเทศมาเลเซีย และภูมิใจกับรางวัลนี้ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับถ้วยรางวัลนี้ ตลอดชีวิตหนูไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยค่ะ
หนูรู้สึกดีใจและภูมิใจกับตัวเองมากค่ะ ที่หนูได้รางวัลนี้
ตอนที่หนูรู้ว่าตัวเองได้รับรางวัลหนูตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ได้รับรางวัลนี้ ไม่คิดเลยว่าจะได้เหรียญทองกลับบ้านค่ะ
โมเมนต์ที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือโมเมนต์ที่พวกเราได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาด้วยกันที่สวนสนุกค่ะ ก็พวกเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้เล่นเครื่องเล่นด้วยกัน แล้วก็พอเล่นเสร็จก็ได้ไปกินข้าวด้วยกันเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีพอเรากลับมาไทยแล้วก็สนิทกันมากขึ้นค่ะ
หนูอยากให้ทุกคนลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูค่ะ อย่าเพิ่งกดดันหรือคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ หรือคาดหวังกับจุดหมายปลายทางมากเกินไป แต่หนูอยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางค่ะ ถึงแม้เราจะมีบางครั้งที่ไม่สำเร็จ แต่ก็ยังมีครั้งหน้าเสมอค่ะ